ได้เลยฉันจะสร้างเรื่องราวในภาษาไทยตามคำขอของคุณ โดยใช้ธีมที่คุณให้มา และโฟกัสไปที่ช่วงเวลาของความตกใจหรือความไม่สบายใจ พร้อมบรรยายอย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้อ่านรู้สึกถึงสถานการณ์อย่างแท้จริง ในค่ำคืนที่เงียบงันเสียงลมพัดผ่านแนวรั้วเหล็กดังก้องอยู่ในหูเสียงโลหะกระทบกันเบาๆเหมือนเป็นเสียงเตือนบางอย่างกลิ่นดินเปียกชื้นปะปนกับกลิ่นควันไฟทำให้หัวใจของฉันเต้นแรงขึ้น แสงไฟจากโคมไฟถนนสลัวลงอย่างช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าของผู้ชายคนหนึ่งในชุดทหารใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยฝุ่นและเลือดแต่ดวงตายังคงจับจ้องไปยังภาพบนจอขนาดใหญ่ข้างหน้าจอภาพนั้นฉายภาพสงครามอย่างชัดเจนเสียงระเบิดเสียงกรีดร้องเสียงคำสั่งดังก้องอยู่ในหัว ฉันก้าวเข้าไปใกล้เสียงหัวใจเต้นของตัวเองดังขึ้นทุกย่างก้าวรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลผ่านกระดูกมือของฉันจับที่ขอบเกราะเหล็กข้างกำแพงหยดเหงื่อเย็นๆไหลลงมาที่หลังคอ ภาพในจอเปลี่ยนเป็นซีนหนึ่งที่ซ่อนความเงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยความสยดสยองทหารสองคนล้มลงข้างกันท่ามกลางควันและเถ้าถ่านเสียงร้องของพวกเขายังคงดังในความเงียบอย่างน่าขนลุก ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นใกล้ๆใจฉันกระตุกอย่างแรงอากาศรอบตัวเหมือนแข็งตัวความมืดเริ่มครอบงำพลังบางอย่างดึงฉันไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว ร่างกายของฉันเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนอยู่ในความฝันดวงตาของฉันยังคงมองไปที่จอภาพสุดท้ายก่อนความมืดปกคลุมคือภาพทหารยกมือขึ้นร้องไห้เสียงนั้นเงียบงันในหูแต่ความรู้สึกยังคงก้องอยู่ หากคุณต้องการฉันสามารถต่อเรื่องนี้ให้จบพร้อมกับฉากช็อกสุดท้ายและเขียนต่อในสไตล์ที่เข้มข้นยิ่งขึ้นเพื่อให้มันเหมาะสำหรับภาพยนตร์สงครามและดึงความรู้สึกของผู้ชมอย่างเต็มที่ได้เลย คุณต้องการให้ฉันต่อเรื่องนี้ให้จบหรือไม่ เสียงลมหายใจของฉันหนักขึ้นจนได้ยินชัดในความเงียบรอบตัวกลิ่นควันยังคงคลุ้งอยู่ในอากาศราวกับติดอยู่ในฝันร้ายเสียงโลหะกระทบกันดังขึ้นอีกครั้งจากที่ไกลออกไปทำให้ฉันสะดุ้ง ฉันก้าวถอยหลังอย่างช้าๆทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระแวงพื้นดินใต้เท้าสั่นเล็กน้อยเหมือนมีชีวิตอยู่ดวงตาฉันยังจับจ้องไปที่จอภาพทหารในจอค่อยๆคลายมือออกจากกันเหลือเพียงภาพความเวิ้งว้างและเงาของสงคราม ทันใดนั้นแสงไฟจากโคมสว่างขึ้นอย่างรวดเร็วฉันเห็นภาพที่ไม่เคยคาดคิดทหารคนนั้นหันหน้ามามองตรงๆเขายิ้มบางๆแต่ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความเจ็บปวดเสียงร้องเงียบในความทรงจำดังก้องกลับมาอีกครั้ง ฉันรู้สึกว่าหัวใจถูกบีบแน่นเหงื่อเย็นไหลลงตามใบหน้ามือของฉันสั่นร่างกายเหมือนแข็งทื่อจนไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ความมืดเริ่มพุ่งเข้ามาใกล้พร้อมกับเสียงของทหารที่ร้องไห้ดังขึ้นในหัวของฉัน และแล้วทุกอย่างเงียบลงเหลือเพียงภาพความมืดสนิทที่ล้อมรอบฉันอย่างสมบูรณ์ หากคุณต้องการฉันสามารถต่อจากตรงนี้ไปสร้างบทสรุปตอนจบที่ทรงพลังที่จะทำให้เรื่องนี้มีจุดพีคและจบแบบสะเทือนใจเหมาะกับชื่อเรื่องและธีมภาพยนตร์สงครามของคุณได้เลย คุณต้องการให้ฉันทำต่อให้จบตอนนี้ไหม ฉันยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบมืดมือยังคงสั่นจนแทบจับสิ่งใดไม่ได้อากาศเย็นจัดกัดผิวราวกับถูกจับกุมอยู่ในก้อนน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลายกลิ่นควันและดินชื้นแผ่ซ่านเข้าจมูกอย่างหนักเสียงหัวใจเต้นยังดังชัดในหัวของฉัน จู่ๆจากความมืดมีแสงสีแดงจางๆปรากฏขึ้นแสงนั้นค่อยๆขยายออกจนคลุมทั้งสนามรบที่ฉันเห็นในจอภาพทหารทั้งหมดค่อยๆปรากฏขึ้นเหมือนอยู่ในความทรงจำพวกเขาไม่ขยับไม่พูดแค่ยืนร้องไห้เงาของพวกเขาสะท้อนบนผืนดินราวกับเงาศพ ฉันพยายามก้าวไปข้างหน้าแต่แรงบางอย่างดึงฉันไว้มือฉันแตะลงบนพื้นดินรู้สึกถึงความชื้นและความเย็นที่ซึมเข้ามาจากใต้ผิวทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนช้าๆเสียงร้องไห้ในจอดังก้องชัดขึ้นจนแทบแตกออกเป็นเสียงกรีดร้อง แล้วฉันเห็นภาพชัดเจนที่สุดทหารคนนั้นหันหน้ามามองฉันน้ำตาไหลลงมาจากดวงตา เขามือของเขายกขึ้นช้าๆราวกับเรียกให้ฉันเข้าไปใกล้กว่าเดิมดวงตาของเขา มีทั้งความเจ็บปวดและความหวัง ทันใดนั้นแสงสีแดงก็ระเบิดออกอย่างแรง จนทำให้ฉันต้องก้มลงปวดร้าวไปทั่วร่างเหมือนทุกความทรงจำและความรู้สึกถูกดูดเข้าไปในกองไฟนั้น และเสียงร้องไห้ของทหารทั้งหมดก็ดังก้องอยู่ในหัว ฉันอย่างไม่หยุดยั้ง แสงสีแดงนั้นยังคงสว่างจ้าอยู่รอบตัวฉันราวกับโลกทั้งใบถูกเผาไหม้ภาพทหารที่อยู่ในจอยังคงยืนนิ่งดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและความทรมานเสียงร้องไห้กลายเป็นเสียงกระซิบที่ก้องอยู่ในหัวฉันอย่างต่อเนื่อง ร่างของฉันเริ่มรู้สึกหนักขึ้นเหมือนถูกดึงลงไปในความมืดทุกลมหายใจกลายเป็นความเจ็บปวดหูของฉันเหมือนเต็มไปด้วยเสียงระเบิดและเสียงร้องของผู้คนที่ไม่มีวันจบทุกย่างก้าวข้างหน้ากลายเป็นการฝืนท้าทายแรงดึงดูดที่ไม่สามารถต้านได้ ฉันมองลงไปที่มือของตัวเองมันเต็มไปด้วยเลือดและดินเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของสงครามที่ไม่เคยจบลงมือของฉันยกขึ้นไปแตะจอภาพนั้นเสียงร้องไห้ดังขึ้นจนแทบทำให้หัวฉันระเบิดภาพทหารในจอค่อยๆละลายหายไปเหลือเพียงความมืดและความเงียบ แต่และในความเงียบนั้นฉันได้ยินเสียงหนึ่งเสียงของทหารคนนั้นเรียบแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด จงจำไว้ที่นี่คือขอบเหล็กที่ไม่มีทางกลับคืน เสียงนั้นก้องอยู่ในหูฉันขณะที่ร่างของฉันถูกดูดเข้าไปในความมืดอย่างสมบูรณ์โลกทั้งหมดหายไปเหลือเพียงความรู้สึกของความกลัวและน้ำตาที่ไม่สามารถหลั่งออกมาได้ ความมืดกลืนกินทุกสิ่งรอบตัวฉันเหลือเพียงความว่างเปล่าและเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นดังระทึกเสียงกระซิบของทหารคนนั้นยังคงดังอยู่ในความเงียบราวกับเป็นคำสาปที่ไม่มีวันหายไป ฉันรู้สึกว่าตัวเองลอยไปในอากาศไม่มีพื้นดินรองรับไม่มีแสงไม่มีเสียงอื่นนอกจากเสียงหัวใจและเสียงกระซิบนั้นมือของฉันยื่นออกไปแตะสิ่งใดไม่ได้มีเพียงความเย็นจับจิตวิญญาณรอบตัว แล้วจู่ๆภาพหนึ่งปรากฏขึ้นในความมืดมันคือภาพสนามรบอีกครั้งแต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยซากปรักหักพังศพของทหารนอนกระจัดกระจายไปทั่วพื้นดินแต่เป็นรอยลึกจากแรงระเบิดและในระหว่างซากนั้นมีทหารคนนั้นยืนอยู่มองมาที่ฉันตรงๆดวงตาของเขาไม่ใช่เพียงความเศร้าอีกต่อไปแต่เป็นความเรียกร้องบางอย่างมือของเขากางออกเหมือนเชิญชวนฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปใกล้ทุกสิ่งรอบตัวสั่นสะเทือนจนคล้ายจะพังทลาย เสียงกระซิบแปรเปลี่ยนเป็นเสียงตะโกนที่ดังทะลุหัวใจ จงก้าวเข้ามาหรือจะจมอยู่ที่นี่ตลอดกาล ฉันไม่สามารถขยับได้ร่างกายแข็งทื่อดวงตายังคงจดจ้องไปที่เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านมือของเขายังคงยื่นออกมาและแสงสีแดงก็เริ่มกลับมาสว่างขึ้นอีกครั้ง แสงสีแดงนั้นสว่างขึ้นจนแทบพรากทุกสิ่งรอบตัวไปความร้อนแผ่ซ่านเข้าสู่ผิวหนังอย่างรุนแรงจนฉันต้องหลับตาแน่นเสียงหัวใจเต้นกระชั้นยิ่งขึ้นจนเหมือนจะระเบิดดวงตาที่ปิดไว้ก็ยังเห็นแสงนั้นทะลุผ่านเข้ามา เมื่อฉันค่อยๆเปิดตาภาพสนามรบได้เปลี่ยนไปท้องฟ้ากลายเป็นสีเลือดมีฝุ่นควันหนาทึบปกคลุมเหล่าซากทหารยืนขึ้นอีกครั้งพวกเขาไม่ได้เดินไม่ได้วิ่งแต่เคลื่อนที่อย่างช้าๆราวกับอยู่ระหว่างโลกของความเป็นและความตาย ทหารคนนั้นยังคงยืนอยู่ตรงหน้าเขาไม่ได้ขยับปากแต่เสียงในหัวของฉันกลับดังขึ้นอย่างชัดเจน นี่คือขอบเหล็กไม่มีวันปล่อยให้ใครผ่านไปได้ ความรู้สึกหนักอึ้งเข้าครอบงำร่างกายฉันเหมือนทุกสิ่งรอบตัวถูกกดทับด้วยแรงอันมหาศาลเสียงร้องไห้เสียงระเบิดเสียงลมหายใจของทหารทุกคนผสมรวมกันจนกลายเป็นเสียงเดียวที่สะท้อนในความว่างเปล่า และทันใดนั้นพื้นดินใต้เท้าฉันก็แยกออกเป็นร่องลึกก้อนดินและซากเหล็กพุ่งขึ้นมาเหมือนจะดึงฉันลงไปมือของทหารคนนั้นยังคงยื่นออกมาใบหน้าของเขาใกล้เข้ามาในความมืดดวงตาของเขาเป็นประกายแดงเหมือนเปลวไฟ เสียงกระซิบของเขาดังก้องสุดท้ายก่อนที่ทุกสิ่งจะหายไป จงเลือกก้าวเข้ามาหรือจมอยู่ตลอดกาล ความมืดดูดฉันเข้าไปอย่างไม่หยุดยั้งจนหมดทุกความรู้สึกหากคุณต้องการฉันสามารถต่อจากจุดนี้สร้างบทสรุปช็อกสุดท้ายให้เรื่องนี้จบในโทนที่สะเทือนใจและสมบูรณ์แบบสำหรับทีมภาพยนตร์สงครามของคุณได้เลย คุณต้องการให้ฉันทำต่อจนจบไหม ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกดึงลงสู่ห้วงลึกที่ไม่มีจุดสิ้นสุดความมืดพันรอบกายแน่นขึ้นเหมือนแรงอัดที่บดขยี้ทุกลมหายใจมือของฉันพยายามจะก้าวแต่ไม่มีแรงเหลือพอจะขยับ ท่ามกลางความมืดฉันเห็นภาพแวบหนึ่งเหมือนฝันร้ายชัดเจนเกินจริงสนามรบขยายออกไปจนสุดขอบฟ้าศพทหารทั้งพันยืนเรียงรายมือยกขึ้นร้องไห้เงียบๆดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเสียใจ ทหารคนนั้นยังคงยืนตรงหน้าเขาใกล้เข้ามาทุกทีใบหน้าของเขาเหมือนถูกหล่อขึ้นจากโลหะและเลือดดวงตาสีแดงนั้นจ้องทะลุวิญญาณฉันมือของเขาโบกขึ้นอีกครั้งเป็นการเรียกอย่างเงียบงันที่เต็มไปด้วยพลัง เสียงกระซิบในหัวฉันกลายเป็นเสียงกรีดร้องที่แหลมคม เลือกหรือจมตลอดกาล และในวินาทีนั้นร่างของฉันก็ถูกดึงเข้าไปอย่างเต็มแรงแสงสีแดงพุ่งเข้ามาปกคลุมทุกสิ่งจนความเจ็บปวดกลายเป็นความว่างเปล่า ฉันรู้ตัวอีกครั้งว่าอยู่ในที่ที่ไม่มีทางกลับออกมาได้ ความว่างเปล่ากลืนกินฉันทั้งหมดเหมือนได้ละลายเข้าไปในห้วงความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุดไม่มีเสียงไม่มีแสงมีเพียงแรงกดดันเย็นเฉียบที่ห่อหุ้มร่างฉันไว้ทั้งตัวหัวใจยังคงเต้นแรงจนแทบแตกภายในจิตใจมีเพียงเสียงกระซิบซ้ำๆที่ดังแทรกเข้ามา ขอบเหล็กคือชะตากรรม ภาพเริ่มปรากฏขึ้นอีกครั้งชัดเจนยิ่งกว่าครั้งไหนๆสนามรบที่เคยเห็นกลับกลายเป็นภาพฝันร้ายที่เคลื่อนไหวท้องฟ้าสีเลือดฉายภาพเงาทหารที่เดินเข้ามาใกล้พวกเขาไม่พูดไม่เคลื่อนไหวแต่ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเศร้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทหารคนนั้นปรากฏตรงหน้าฉันอีกครั้งใบหน้าของเขาใกล้เข้ามาจนแทบสัมผัสได้ความร้อนจากดวงตาสีแดงของเขาแผ่ซ่านจนฉันรู้สึกเหมือนจะละลายเขายกมือขึ้นอีกครั้งเป็นการเรียกที่ไม่มีเสียงแต่เต็มไปด้วยความกดดัน และเสียงกระซิบสุดท้ายก็ดังก้องเข้ามาในหัวฉันอย่างไม่มีวันลบออกได้ ก้าวเข้ามาหรือจมอยู่ตลอดกาลไม่มีทางเลือกอื่น ฉันรู้สึกถึงแรงดึงสุดท้ายที่ฉันไม่อาจต้านได้ร่างกายถูกดูดเข้าไปในแสงสีแดงนั้นจนสุดขีดจนความรู้สึกทุกอย่างหายไปเหลือเพียงความเงียบและขอบเหล็ก ฉันไม่รู้สึกถึงร่างกายอีกต่อไปเหลือเพียงความว่างเปล่าที่กดทับหัวใจอย่างหนักดวงตาฉันยังคงมองเห็นแสงสีแดงจางๆที่ค่อยๆขยายออกเป็นวงกว้างจนมันกลืนกินทุกสิ่งรอบตัวเสียงร้องไห้เสียงระเบิดและเสียงกระซิบของทหารคนนั้นกลายเป็นเสียงเดียวกันก้องอยู่ในความมืดที่ไม่มีวันจบลงภาพสนามรบที่ฉันเคยเห็นสั่นไหวแล้วแตกสลายกลายเป็นเงาไร้รูปแบบ ทหารคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าอีกครั้งใบหน้าของเขาใกล้จนฉันรู้สึกได้ถึงลมหายใจความเศร้าที่เต็มในดวงตาของเขาแผ่ซ่านเข้าไปในหัวใจฉันมือของเขายื่นออกมาอีกครั้งพร้อมกับเสียงที่ไม่ใช่เสียงอีกต่อไปแต่เป็นความรู้สึกที่เข้ามาแทนที่ นี่คือขอบเหล็กที่ไม่มีใครหนีพ้นรออยู่ที่นี่ตลอดกาล ก่อนที่ทุกอย่างจะหายไปจนหมดสิ้นฉันรู้ว่าฉันได้ก้าวเข้ามาแล้ว ความเงียบครอบงำทุกสิ่งรอบตัวฉันไม่มีแสงไม่มีเสียงมีเพียงความรู้สึกหนักอึ้งที่ดึงร่างฉันลึกลงไปเรื่อยๆเหมือนถูกฝังอยู่ในความมืดนิรันดร์ดวงตาของฉันยังมองเห็นเพียงเงาเลือดและแสงสีแดงจางๆที่ค่อยๆลบเลือน และในความมืดนั้นฉันรู้สึกถึงแรงดึงที่แรงขึ้นทุกทีร่างกายเหมือนถูกฉีกออกจากภายในภาพสนามรบภาพทหารที่ร้องไห้ภาพขอบเหล็กทุกอย่างพุ่งเข้ามาในหัวฉันพร้อมกันอย่างรวดเร็วจนหัวแทบระเบิด เสียงกระซิบของทหารคนนั้นดังก้องขึ้นอีกครั้งเป็นเสียงที่ไม่ใช่เสียงแต่เป็นคำสั่งที่ฝังลึกในจิตใจ ไม่มีทางกลับจงอยู่กับขอบเหล็ก ทันใดนั้นความมืดก็แผ่กว้างจนหมดทุกอย่างฉันรู้สึกถึงความว่างเปล่าเต็มหัวใจไม่มีเสียงไม่มีแสงไม่มีร่างกายมีเพียงขอบเหล็กที่กดทับอยู่ในวิญญาณของฉันตลอดกาล และแล้วความว่างเปล่านั้นก็ถูกเติมเต็มด้วยเสียงก้องลึกจากภายในหัวฉันเหมือนมีหลายพันเสียงผสมรวมกันร้องเรียกและคร่ำครวญอย่างเจ็บปวดดวงตาของฉันเปิดขึ้นอีกครั้งแต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่โลกเดิมอีกต่อไป ฉันอยู่ในดินแดนที่ถูกปกคลุมด้วยเงาและควันหนาทึบท้องฟ้าสีเลือดแผ่กว้างจนสุดขอบฟ้าเหล่าซากทหารยืนเรียงรายเหมือนเงาสะท้อนของความตายพวกเขาไม่หายใจไม่ขยับแต่สายตาทุกคู่จับจ้องมายังฉันอย่างเงียบงัน ทหารคนนั้นปรากฏตรงหน้าอีกครั้งใบหน้าของเขาไม่มีสีมีเพียงดวงตาสีแดงเข้มที่เหมือนลึกจนดูดวิญญาณมือของเขากางออกเหมือนเรียกให้ฉันก้าวเข้าไป เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งในหัวฉันคราวนี้ชัดเจนกว่าครั้งไหนๆเจ้าก้าวเข้ามาแล้ว ขอบเหล็กคือบ้านของเจ้าแล้ว ทันใดนั้นร่างของฉันก็ถูกดึงเข้าไปในแสงสีแดงจนหมดไม่มีความรู้สึกอีกต่อไปมีเพียงเสียงร้องไห้ระยะไกลและความรู้ว่าฉันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของขอบเหล็กตลอดกาล เสียงร้องไห้นั้นก้องอยู่รอบตัวฉันเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดจนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจของฉันเองความมืดลึกจนฉันไม่อาจแยกได้ว่าตัวเองกำลังฝันหรืออยู่จริงท้องฟ้าสีเลือดขยับเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิตดวงตาสีแดงของทหารคนนั้นยังคงจ้องมาที่ฉันไม่ละ ฉันรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองค่อยๆแตกสลายเป็นเงากระแสความเย็นไหลเข้าสู่ทุกอณูของหัวใจและจิตวิญญาณพื้นดินใต้ฉันสั่นสะเทือนดังก้องเหมือนเสียงกลองสงครามที่อยู่ไกลออกไปหลายพันปีแสง แล้วเสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เสียงกระซิบแต่เป็นเสียงตะโกนที่ดังๆกว่าความเงียบทั้งหมด เจ้ากลายเป็นขอบเหล็กแล้วไม่มีทางหลุดพ้น ทันใดนั้นฉันรู้สึกถึงการสูญสลายทั้งหมดร่างกายความทรงจำความหวังทุกสิ่งถูกกลืนเข้าไปในความมืดจนหมดเหลือเพียงเสียงก้องของขอบเหล็กที่ดังก้องอยู่ตลอดกาล ความมืดค่อยๆหดเล็กลงรอบตัวฉันเหลือเพียงความเงียบสนิทที่กดทับหัวใจอย่างหนักเสียงก้องของขอบเหล็กยังคงกระซิบอยู่ในหัวเป็นเสียงที่แทรกซึมเข้าไปทุกมุมของจิตวิญญาณ และฉันก็รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวเหมือนตัวเองถูกพาไปยังที่ที่ไม่เคยรู้จักท้องฟ้าสีเลือดเริ่มแตกสลายเป็นเงามืดพื้นดินแต่เป็นเส้นทางของแสงแดงอาบรอบไปหมด ทหารคนนั้นปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ใบหน้าของเขาไม่เศร้าอีกต่อไปดวงตาสีแดงของเขาเต็มไปด้วยประกายแปลกประหลาดเหมือนรู้ว่าอนาคตของฉันจบลงแล้ว มือของเขากางออกช้าๆเหมือนเป็นการต้อนรับ เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นในหัวฉันเหมือนบทสาบาน เจ้าคือขอบเหล็กและขอบเหล็กจะอยู่กับเจ้าตลอดกาล ทันใดนั้นร่างของฉันแตกออกเป็นแสงสีแดงจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของขอบเหล็กเสียงร้องไห้เสียงระเบิดเสียงทหารทุกคนรวมเป็นหนึ่งเดียวและโลกทั้งหมดหายไปในความมืดนิรันดร์ ในความเงียบสนิทนั้นแสงสีแดงค่อยๆจางหายเหลือเพียงความว่างเปล่าที่ไม่มีขอบเขตฉันไม่รู้ว่าตัวเองยังเป็นฉันอยู่หรือไม่มีเพียงความรู้สึกหนึ่งแผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจความรู้ว่าไม่มีวันกลับออกไปอีกแล้ว เสียงก้องของขอบเหล็กยังคงอยู่ราวกับเป็นชีพจรของโลกนี้เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ หนักแน่นราวกับบอกกับฉันว่าขอบเหล็กได้ครอบครองทุกส่วนของฉันแล้ว แล้วจากความมืดนั้นเองเงาแห่งทหารคนนั้นค่อยๆปรากฏขึ้นอีกครั้งเขาไม่ยิ้มไม่ร้องไห้มีเพียงสายตาที่มองมาที่ฉันอย่างนิ่งสงัดดวงตาสีแดงของเขาเหมือนสะท้อนแสงเพลิงที่ไม่มีวันดับ ขอบเหล็กคือชะตากรรมของเจ้าเสียงนั้นดังก้องในหัวฉันครั้งสุดท้ายก่อนทุกอย่างจะหายไปเหลือเพียงความเงียบและความรู้สึกว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวในนั้นอีกต่อไป ขอบเหล็กได้กลืนฉันเข้าไปแล้วตลอดกาล นี่คือตอนจบของเรื่องในสไตล์ที่ให้ความรู้สึกสะเทือนใจและปิดเรื่องอย่างทรงพลัง ความเงียบปกคลุมทุกสิ่งราวกับโลกหยุดหายใจท้องฟ้าสีเลือดค่อยๆจางลงเหลือเพียงแสงสีแดงจางๆที่คล้ายจะสลายไปพร้อมกับเวลาที่ไม่มีวันกลับคืน ฉันยืนอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่ารู้สึกได้ว่าร่างกายและจิตวิญญาณไม่ได้เป็นของตัวเองอีกต่อไปทุกลมหายใจคือส่วนหนึ่งของขอบเหล็กนั้นมือของฉันไม่มีแรงจะยกขึ้นดวงตายังคงจดจ้องไปยังเงาแห่งทหารคนนั้นที่ค่อยๆละลายหายไปในความมืด เสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นในหัวฉันเหมือนบทสาบานที่ไม่มีวันลบ ขอบเหล็กคงอยู่ตลอดกาลเช่นเดียวกับเจ้าที่อยู่ในนั้นแล้ว และในวินาทีนั้นทุกอย่างเงียบงันลงความเจ็บปวดความกลัวความหวาดหวั่นหายไปเหลือเพียงความสงบที่แปลกประหลาดเสียงหัวใจของฉันค่อยๆหยุดเต้นและฉันรู้ว่าการเดินทางได้จบลงแล้ว ขอบเหล็กเงียบสงัดตลอดกาล หากคุณต้องการฉันสามารถต่อไปสร้างบทสำหรับภาพยนตร์ตัวอย่าง Movie Trailer Script ของเรื่องนี้ได้เลยเพื่อให้มันจบสมบูรณ์และดึงอารมณ์ผู้ชมได้อย่างทรงพลัง คุณต้องการให้ฉันทำบท trailer นั้นต่อไหม